วัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมเติ้ลในช่อง TechLifeNow นะ คลิปนี้ก็มาลองตัว Xiaomi 14 ตัวธรรมดานะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นสีดำเนาะ ก็ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรมาก แต่ก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูว่า <laughs> ถ่ายออกมาแล้วเป็นไงบ้าง แต่รวมๆวันนี้น่าจะได้แค่เป็นแบบเหมือน ลองเล่นคร่าวๆนะ แบบรีวิวตัวไหนไม่รู้ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ
โอเค มาดูกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ก็ จะเห็นว่ามีความแบบกระชับมือเล็กแบบจับถนัดมากนะครับ คือผมแตะมุมจอทั้งหมดได้แบบสบายมากๆนะครับ อันนี้คือส่วนดีส่วนแรกที่ผมรู้สึกนะ แล้วก็ เรื่องของกล้องเนี่ยเขาก็ทำ bump ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะแบบ มีความใหญ่ประมาณหนึ่งนะอ่ะเนี่ยประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่เพราะสุดท้ายทุกคนน่าจะใส่เคสกันอยู่แล้วนะครับ สีที่ผมได้จะเป็นสีดำนะ ซึ่งสีดำเนี่ยฝาหลังเขาจะมีความแบบ เหมือนแบบเป็น สากๆด้านๆนิดนึงนะ แต่มันไม่ได้สากนิ้วนะ คือมันเป็นแบบ feel ด้านๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าสีดำเนี่ย อันนี้ผมชอบนะ ที่เขาทำเป็น texture แบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นสีอื่นอะจากที่ผมเห็นเขาจะเป็นแบบกระจกกระจกหน่อยนะแล้วก็ตรงนี้เขาจะทำเป็นแบบเหลื่อมแสงได้ตรงโลโก้เขาเนาะ กล้องก็มี ทั้งหมดตรงนี้เลย 3 กล้องนะครับ ก็จะเห็นว่า ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมให้ดูภาพตัวอย่างอีกทีนะ แล้วก็ขอบตัวเครื่องเนี่ย ด้านซ้ายมี ที่รับสัญญาณเนาะ1จุด แล้วก็ ทางด้านขวา1จุด ปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ทางขวาบวกปุ่ม power แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่3นะครับ ด้านบนมีอีก2จุด เนาะ ก็ถือว่ารวมตรงนี้นี่5แล้วนะ แล้วก็มีข้างใต้อีก6 7นะครับ ผมก็โดยรวมประมาณ7จุด ด้านใต้เนี่ย อันนี้ขอให้ดูเลยว่าชอบมากคือลำโพงอะไรตรงเนี้ยอยู่ฝั่งขวาหมดเลยนะครับ เล่นเกมไม่ปิดแน่นอน ไม่ต้อง test ก็รู้ได้เลย แล้วก็ ถาดจิ้มซิมอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็แยกรูให้แบบเราไม่งงนะ ซึ่งอันนี้ไม่น่ามีใครจิ้มผิดผมว่านะ แล้วก็เป็น Type C นะครับ โดยรวมถือว่าดีไซน์ผม ผ่านชอบมาก อันนี้คือโดยรวมผมว่าสวยเลย แล้วก็ อาจจะอยากได้มากกว่า Ultra นะ แต่ถ้าเขาให้ test Ultra เนี่ย ผมก็น่าจะ test Ultra อยู่ดีนะครับ แล้วก็จอเนี่ยก็เป็น120 Hz นะ โอเค เดี๋ยวเป็น Dark Mode กันแล้วกัน จอจะเป็นความละเอียดที่ เดี๋ยวนะโอเค อันนี้ 120 Hz นะครับ มันมีแบบกำหนดเองได้ ซึ่งเราก็เลือกเป็น 120 Hz ได้เลย โอเค แล้วก็จะมีเรื่องของความละเอียด มันไม่ใช่ Ultra เนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะตั้งได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นจอที่เป็น Standard Size ก็คือเป็น 1080p อ่ะ พูดเป็นภาษาง่ายๆแล้วกัน ซึ่งก็ถือว่าผมว่าก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วนะ ในยุคปัจจุบัน แล้วก็น้ำหนัก โอ้โห อันนี้คือชอบมาก น่าจะไม่เกิน 200 กรัม คิดว่านะ ยังไม่ได้ดูไอ้แผ่นสเปคที่เขาให้มา แต่โดยรวมอะ one hand ผมประทับใจมาก แล้วก็กล้องโดยรวมๆเนี่ย จากที่ถ่ายรูปมา ก็ถือว่า ชอบนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราให้ไปดูใน ไอ้นั่นอีกทีแล้วกัน ใน ภาพที่เป็นขึ้นเป็นไฟล์จริงๆอีกทีแล้วกัน แต่ก็โดยรวมด้านดีไซน์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเขาจะเปิดวันที่ 13 ที่จะถึงนี้นะ 13 มีนานะครับ วันนี้วันที่ 8 ตอนเช้าเนี่ย ก็จะเป็น วิดีโอที่เราให้ดูเป็นเหมือนพรีวิวคร่าวๆก่อนนะ ตัวกล่องอะไรไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผม อันนี้เป็นการทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะ ก็ test กันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มันใกล้ๆ Terminal 21 อ่ะ ก็เป็นโรงแรมที่ Terminal แล้วกันนะ เรียกง่ายๆ เพราะว่าผมจำชื่อไม่ได้ ก็ จะเห็นว่าบรรยากาศเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือลองวัดแสงดูนะ auto focus เหมือนจะไม่มี หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะนี่มันไม่โฟกัสอ่ะ ต้องกดนะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะสำหรับวิดีโออันนี้คือเสียงที่ได้นะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มแบบกดแบบ เหมือนถ้าคุณเปิดเครื่องมาคุณก็เจอการใช้งานเป็นแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้นะครับ ก็โดยรวมวิดีโอกล้องหน้าเป็นประมาณนี้เลย โอเค ทีนี้มาให้ดูสเปคแบบเรียกว่าเป็นเต็มๆ เหมือนกับที่เขาให้สื่อแล้วกันนะ ก็คือเลนส์เนี่ยจะมีตัว 75 mm เนาะ ก็จะเป็นเลนส์เป็นแบบ Summilux ของไลก้า แล้วก็จะมี High Dynamic Range เรื่องของแบบการจัดการภาพของเขาอะเนาะ แล้วก็ขอบบาง Snap 8 Gen 3 ตัวจอเนี่ยเป็น LTPO 1 Hz ถึง 120 Hz ชาร์จไว 100% ใน 31 นาที อันนี้ก็จะเป็น 90 วัตต์ Hyper Charge ของเขาเนาะ จออย่างที่บอกไปเป็นไม่ถึง 2K ฉะนั้นมันก็จะปรับไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นขนาด 6.36 AMOLED เนาะ แล้วก็อัตราส่วน 20:9 Touch Sampling Rate 240 Hz เล่นเกมก็ผมมองว่าก็พอแล้วนะ ไม่ต้องถึงแบบ 480 อะไรอย่างนี้ แต่ก็แล้วแต่ความจริงจังเกมเมอร์ของแต่ละคนนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของความสว่าง Peak Brightness 3,000 nit อะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะเป็น case by case ไป แล้วรองรับ P3 ก็เป็นเรื่องของค่าสีต่างๆ แล้วก็จะมี Dolby Vision HDR10 Plus 10 HLG รองรับหมดนะครับในการแสดงผลมาตรฐานของ TUV ต่างๆ อันนี้ก็เป็นที่เรื่องการลดแสงสีฟ้า Flicker Free อะไรต่างๆ ว่าไปนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มาให้ 4,610 มิลลิแอมป์อนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้มองว่าน้อยอะไรนะครับ ชาร์จมีสาย 90 วัตต์สูงสุดไร้สาย 50 วัตต์สูงสุดนะครับ เสียงก็เป็นแบบลำโพงสเตอริโอ อันนี้อาจจะไม่ได้ test มากนะ แล้วก็มีการรองรับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ไมค์4ตัว รองรับ Dual SIM รองรับ Wi-Fi 7 NFC มี Bluetooth 5.4 นะครับ 5G SSA SA นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือคลื่นความถี่ทั้งหมดที่เขาจะสามารถรองรับได้นะครับ จะมาถึง performance ก็เป็น Snap 8 Gen 3 อย่างที่บอกไป เป็นชิป 4 นาโนเนาะ แล้วก็มี X75 เป็นชิป 5G นะครับ เป็น RAM LPDDR5 X แล้วก็บวก หน่วยความจำ UFS 4.0 นะครับ ก็จะมีความจุ 12 256 กิก RAM 12 กับ 512 กิก RAM 12 นะครับ รวมถึงตัว OS ก็จะเป็น Hyper OS แล้วที่เขา ทำมาใหม่เนาะ แล้วก็ตัวเรื่องของน้ำหนักเนี่ย หลักๆผมชอบเรื่องน้ำหนักนะ ก็อย่างที่บอกไปจับครั้งแรกก็รู้เลยว่าไม่ถึง 200 กรัมนะครับ ก็เป็น 193 กรัม ส่วน Dimension ต่างๆ ก็เป็นประมาณนี้ใช้ Corning Gorilla Glass Victus นะครับ แล้วก็ มีการ โค้งที่กระจกด้านหลังนะ ก็ทำให้จับถือง่ายขึ้น รองรับ IP68 อันนี้ก็กันน้ำกันฝุ่นเนาะ มีสีดำขาว แล้วก็ Jade Green ก็คล้ายๆสีออกเป็นแบบเขียวเขียวมรกต เอ้ยไม่ใช่เขียวมรกตสิ เขียวเหมือนหยกประมาณนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งไอ้สีเขียวเนี่ยเขาจะเป็นแบบไม่ได้ด้านๆแบบสีดำที่ผมให้ดูนะครับ ก็จะเป็นกระจกเลย แล้วก็กล้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็น 23มิลลิเมตร f 1.6 นะครับ ตัวเลนส์หลักความละเอียด 50 เมกะพิกเซลนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สเปคอื่นๆก็จะถ่ายวิดีโอ 8K ได้อะไรเป็นแบบนี้นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีเรื่องของ 75 มิล f2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ในส่วนของ tele อันนี้ก็จะ ความละเอียด 50 นะครับผม 32 เมกะพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์ตัว Ultra Wide ที่เป็น 14 เมกะพิกเซล f 2.2 อันนี้ก็เป็น 50 เมกะพิกเซล ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ สเปคโดยส่วนตัวก็ถือว่าเหลือๆเพียงพอสำหรับการใช้งาน daily use ทั่วๆไปแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ โหมด Smart Bokeh อะไรต่างๆว่าไป แล้วก็กล้องหน้าเป็น 32 เมกะพิกเซลนะครับตัวนี้ f2 เนาะ ก็โดยรวมๆเนี่ยผมถือว่าสเปคเจ้าตัวนี้ 14 เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยว เราจะมีได้รีวิวตัวนี้ หรือว่าจะเป็นตัว Ultra เนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมแต่โดยรวมสเปคก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ
สำหรับตัว 14 Ultra เนี่ยผมก็ได้ไปลองจับเล่นๆมานิดหน่อยนะ ก็คือเขามีแค่ 2 เครื่องรวมๆตรงนั้นประมาณ 3-4 เครื่องที่ ใส่แบบชุดคิดไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือก็จะเป็นสีดำอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ สีดำเนี่ยเข้มๆดีนะ ผมว่าสวยดีแล้วก็ตัวหนังผิวสัมผัสอะไรเงี้ยก็ดูแบบมีความเป็นทางการดีนะครับถือว่า
ถ้าใครเป็นสายที่แบบอยากเอาไปถ่ายแบบ stealth หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สีดำน่าจะลงตัวเนาะส่วนสีขาวเนี่ยอันนี้ชอบโดยส่วนตัวมากๆนะครับเพราะว่าปกติผมเป็นพวกชอบแบบใส่เสื้อขาวอะไรที่มันแบบออกสายแบบสีขาวๆหน่อยเนี่ยผมจะชอบเป็นพิเศษนะครับก็หนังสีขาวร่วมกับขอบอะไรต่างๆของเขาเนี่ยคือสวยมากแล้วก็กล้องมันดูเด่นขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวกระจกครอบเลนส์กระจกครอบกล้องตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสีดำเนาะพอมันอยู่กับสีขาวมันก็เลยเหมือนแบบ pop up ขึ้นมาแบบ โดดเด่นดีอะผมชอบนะซึ่งสีดำกับสีขาวเนี่ยส่วนตัวก็ชอบทั้งคู่นะแต่ถ้าให้เลือกก็คงเป็นสีขาวนะครับถ้าเราไปดูในชุดที่ว่ามันเป็นชุดเป็น kit สำหรับการถ่ายภาพแล้วกันนะเขาก็จะมีตัว grip ที่ข้างในเนี่ยมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับซึ่งก็พอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ใช้เป็นปุ่มชัตเตอร์ควบคุมการจัดการกล้องอะไรตรงนั้นได้นะครับแล้วก็จะมีตัวเคสมาให้นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เหมือนเป็น ring ใส่2แบบเนาะแบบนึงเนี่ยก็จะเป็นสีส้มกับสีเงินธรรมดาอันนั้นก็คือจะสามารถใส่เหมือนเป็นการตกแต่งให้มันดูแบบมีความเป็นกล้อง professional มากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกฟิลเตอร์หนึ่งผมเรียกว่าเป็นฟิลเตอร์ก็ได้มั้งก็คือเหมือนแบบเป็นอะแดปเตอร์แปลงนะก็คือพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะสามารถใส่ฟิลเตอร์หน้าประมาณ67นะถ้าผมจะไม่ผิดประมาณนั้นนะไม่เกินนั้นเข้าไปได้ด้วยนะครับก็คือพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆถ้าเรามี ND filter Black Mist filter อะไรอย่างเงี้ยเราเอามาใส่ได้เลยซึ่งอันนี้ผมว่าดีนะคือแบบ ดีมากๆแบบช่างภาพจริงๆน่าจะได้ใช้อ่ะถ้าแบบเราต้องการจะถ่ายภาพจริงจังเนาะซึ่งพอประกอบร่างออกมาเสร็จเนี่ยผมมองว่า มันมีความแบบ professional มากเลยมันเหมือนแบบเป็นกล้องที่สามารถโทรได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบดูดีมากแล้วก็พวกเซ็นเซอร์การรับภาพ1นิ้วอะไรตรงนั้นอะคือสวยงามเทพมากสำหรับผมนะคือ แม้จะได้เล่นนิดๆหน่อยๆอ่ะเพราะว่าเครื่องมันก็มีจำกัดแล้วก็เรื่องเวลานะครับแต่ก็มันเท่มากลงตัวมากต้องใช้คำนี้แล้วก็ไฟล์มันแบบดีจริงๆนะครับแบบจากที่มันออกมาได้โดยเฉพาะเรื่องภาพเนี่ยผมมองว่ามันคือตัวที่น่าจะเป็นตัวแรกในปีนี้ที่ผมได้เล่นแล้วผมรู้สึกชอบกล้องมากๆนะครับโดยส่วนตัวก็ชอบ UI ของทาง Xiaomi อยู่แล้วแล้วก็พอเขามีการทำให้มันมี grip ก็มีแบตเพิ่มเอาไปปรับการตั้งค่าการถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมมองว่าถ้าคุณเป็นช่างภาพที่ไม่อยากจะพกกล้องที่แบบอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงแล้วต้องพกมือถืออีกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือตัวจบได้เลยนะเพราะว่าเราเอาไปถ่ายภาพได้หลายระยะแล้วก็จะใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะครับมี grip ทำให้จับถนัดขึ้นคือมันครบแล้วอ่ะแล้วก็สีขาวกับดำคือเป็นสีมาตรฐานแบบ basic นะครับที่คุณสามารถเลือกได้เลยว่าเอ้ยชอบสายเข้มหน่อยหรือว่าคุณชอบสายแบบสว่างสว่างดูแบบว่า
มินิมอลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งคู่ ซึ่งอันนี้ผมว่าแจ๋วแล้วก็ ถ้าให้เลือกเนี่ยผมอยากได้สีขาวพร้อมชุด kit มาลองมากๆเลย แต่ก็ต้องรอดูว่าทาง Xiaomi Thailand เนี่ยเขาจะส่งมาให้แค่เครื่องหรือว่ามี kit มาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พยายามจะขอให้ได้สีขาว เพราะว่าน่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะฟินใช้ได้เลยในการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว 14 Ultra เดี๋ยวไปลองกันอีกทีวันงานเปิดตัวหรือว่าอาจจะอีกทีในการอัพคลิปตัว Preview ไปเลยนะครับผมก็รอดูกันว่าเดี๋ยวผมจะได้ตัวไหนอะไรยังไงมาก็ฝากกันด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ กับการลอง test เล่นๆ preview แล้วกันเนาะกับ Xiaomi 14 นะครับ ก็หวังว่าจะปีนี้จะได้รีวิวตัว Ultra นะ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะครับ มันน่าเล่นมากแล้วก็กล้องเนี่ยมันค่อนข้างแบบสเปคค่อนข้างท็อปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เล่นตัวนี้รีวิวตัวนี้ หรือว่าเป็นรีวิวตัว Ultra ก็ติดตามดูกัน คลิปนี้ผมเตอร์ลากันไปก่อน หวังว่าเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ